สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาพูดเรื่องกำเมือง ความเหมือนที่แตกต่างนะคะ ที่จะพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าคนทางภาคกลางไปจนถึงภาคใต้นี่ก็บางทีมาภาคเหนือในจังหวัดต่างๆ ก็อาจจะงงนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมมันพูดไม่เหมือนกันนะคะ จริงๆ จะบอกว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียว เพราะว่าจริงๆ รากของภาษาเนี่ยมันก็คือภาษาของ ต้องไปดูประวัติศาสตร์จริงๆ นะคะ เพราะว่ามันมาจากภาษาไทยเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าไทยนี่มันไม่ใช่ไทยที่ทั้งประเทศไทยในปัจจุบันนะคะ มันมีคำว่าไทยที่มาจากคำว่าไตนะคะ คือชนเผ่าต่างๆ ในอดีตกาล อันนี้ก็ลองไปศึกษาเองนะคะ แต่อิ่มจะมาเล่าอย่างง่ายๆ นะคะว่าบางคำพูดแล้วบางสำเนียงทำไมมันแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ ในภาคเหนือตอนบนเนี่ย ซึ่งมีไม่กี่จังหวัดนะคะ สำเนียงของเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเนี่ย จะแตกต่างจากภาคเหนือตอนบนจังหวัดอื่นนะคะ อันนี้จะเห็นชัดเจน แต่มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีกนะคะ เช่น จังหวัดแพร่น่านนะคะ แพร่น่านก็จะมีสำเนียงบางศัพท์บางคำนะคะ จะต่างไปจากสำเนียงของจังหวัดอื่นๆ นะคะ อย่างเช่นคำว่าจานนะคะ คำว่าจานเนาะ อันนี้คนแพร่คนน่านก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าคำว่าจานเนี่ย เขาจะออกสำเนียงเป็นจ๋านนะคะ ก็คือไม้จัตวานะคะ เป็นเสียงจ๋าน กรุงเทพนะคะ ถ้าเป็นสำเนียงของจังหวัดอื่นๆ นะคะ ก็จะเป็นกรุงเทพนะคะ กรุงเทพ แต่ถ้าเป็นแพร่น่านก็จะเป็นกุงเทพ กุงเทพนะคะ จะออกเป็นเสียงไม้จัตวานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยบางทีเราต้องฟังบ่อยๆ นะคะ คือถ้าเราไปอยู่ในท้องที่เขาฟังบ่อยๆ เราจะเริ่มจับเรื่องของภาษาเขาได้แล้วว่า เพราะว่าเสียงอักษรตัวเนี้ย เวลาเป็นสำเนียงท้องถิ่นของเขาอะ มันก็จะออกเสียงยังไงนะคะ มันก็จะต่างกันไป เดี๋ยวอิ่มจะยกตัวอย่างเช่น ประโยคยาวๆ นะคะ เช่นว่า ถ้าเป็นภาษาเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะคะ ถ้ามีคำถามกับอิ่มก็ น้องอิ่มเป๋นคนตี้ไหนเจ้า นะคะ เขาจะลากเสียงหวานๆ ยาวๆ นะคะ ถ้าเป็นคนสำเนียงเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน แต่ถ้าเป็นคนสันป่าตองนี่ ก็จะยิ่งแบบหวานเข้าไปอีกนะคะ อาจจะเป็น น้องอิ่มเป๋นคนตี้ไหนเจ้า นี่นะคะ อย่างเช่นคำว่าบ่าเต้าที่แปลว่าแตงโมนะคะ ถ้าเป็นสำเนียงสันป่าตองในเชียงใหม่ก็จะเป็นบ่าเต้านะคะ เขาจะออกเสียงนี้นะคะ บ่าเต้านะคะ แต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่นก็บ่าเต้า บ่าเต้านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนเชียงใหม่หน่อย แม่ฮ่องสอนทั่วไปก็อาจจะหวานๆ หน่อย เช่น บ่าเต้า เนี่ย เขาจะอ่อนหวานนะคะ สำเนียงเขาจะอ่อนหวาน แต่ถ้าสำเนียงแถวเชียงรายนะคะ เชียงราย พะเยานะคะ แพร่ น่าน พวกนี้ก็จะห้าวห้วนหน่อยนะคะ ก็บ่าเต้า บ่าเต้า นะคะ น้องอิ่มเป๋นคนตี้ไหนเจ้า น้องอิ่มเป๋นคนกู้ตี้เจ้านะคะ บ่ใจ้ว่าอยู่เพเป๋นคน อยู่ปู๊นเป๋นควายนะเจ้า อยู่เป๋นคนกู้ตี้นะเจ้า คำว่าน้องนะคะ คำว่าน้องนี่สำเนียงเสียงของเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนก็จะเหมือนคำว่าน้องของภาษาไทยกลางนะคะ ก็คือน้องออกสำเนียงเป็นน้องเหมือนกันนะคะ แต่ในขณะที่สำเนียงเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำพูนนะคะ ก็จะเป็นน้อง น้องนะคะ คำว่าน้องเนี่ย มันออกเสียงไม้ตรีนะคะ ออกเสียงไม้ตรี แต่ว่าถ้าเป็นที่จังหวัดอื่นๆ ที่ไม่ใช่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเนี่ย จะออกเสียงไม้โท ถ้าเป็นน้องนะคะ เป็นน้อง จริงๆ ถ้าเทียบอักษรระหว่างของภาษาไทยกลางกับภาษาเหนือนะคะ แล้วเอามา สมมุติว่าเอามาเทียบการออกเสียงเนี่ย บางคำมันจะเสียงเหมือนกับภาษาไทยกลางเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบางจังหวัด เชียงราย พะเยา แพร่ น่านนะคะ แพร่ น่าน ลำพูน เสียงเขาจะห้วนสั้นห้าวนะคะ แล้วจังหวัดลำพูนนะคะ คนในพื้นที่นะคะ กับคนที่ภาคเหนือเขาจะไม่ได้เรียกว่าลำพูนนะคะ เขาจะเรียกชาวลำพูนว่า ละปูนนะคะ ละปูนนะคะ เขาจะออกเสียงอย่างนี้นะคะ ละปูนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปที่แพร่และน่านนะคะ คุณไม่ต้องตกใจนะคะว่าเขาไปหยิบจานข้าวมาแล้วเขาบอกว่า หยิบจ๋านหื้อกำ หยิบจ๋านหื้อกำ คำว่าจ๋านนี่คือจานนะคะ นี่คือจานข้าวนะคะ ในขณะที่สำเนียงจังหวัดอื่นๆ ก็จะพูดว่าจานนะคะ จานนะคะ แต่ว่าแพร่น่านก็จะเป็นจ๋าน คนกรุงเทพฯ คนกรุงเทพฯนะคะ แพร่น่าน ถามว่าทำไมอิ่มรู้ดี มึงจะรู้ไปทุกเรื่องเหรอ อ่ะ แน่สิ เกิดเชียงรายนะคะ ญาติพี่น้องก็อยู่พะเยา ข้ามจังหวัดไปมาในอดีตนะคะ แล้วก็สมัยก่อนผู้ปกครองนะคะ ย้ายไปรับราชการที่น่านนะคะ น่าน แล้วก็ไปที่ลำพูนนะคะ แล้วก็มาเชียงใหม่ ดังนั้นอิ่มจะได้หลายภาษาในภาคเหนือตอนบนมากนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วภาษาบ้านเราอ่ะ มันเป็นภาษาพวกเชียงราย พะเยานะคะ ทีเนี้ย เวลาเราไปอยู่จังหวัดอื่นๆ แล้วไม่ค่อยมีปัญหา อย่างเช่น น่านนะคะ แล้วก็ลำพูนเนี้ย เราไม่มีปัญหา เพราะว่าสำเนียงมันเหมือนกัน แต่ พอย้ายมาเชียงใหม่ตอน ม.ต้นนะคะ อิ่มโดนล้อนะคะ ล้อแล้วหัวเราะสนุกสนาน เพราะว่าสำเนียงเราไม่เหมือนคนเชียงใหม่ เพื่อนๆ ชาวเชียงใหม่นะคะ ขำมากจนอิ่มต้องฝึกภาษาเชียงใหม่อะ คิดดู แล้วอิ่มสุดท้ายแล้วนะ พออิ่มฝึกได้นะ แบบเหมือนกับเพื่อนมันเฮกันมาก แบบเป็นเรื่องแบบตื่นเต้นตกใจมากว่า โอ้โห เป็นเรื่องแบบเหมือนมหัศจรรย์ คุณเข้าใจไหม เออ เป็นมหัศจรรย์สำหรับเด็กคนอื่น เพื่อนฝูงในยุคนั้นว่า เฮ้ย อิ่มมันพูดภาษาเชียงใหม่ได้แล้ว <laughs> อะไรเงี้ย เออ เนาะ แสดงว่าคือคนสมัยก่อนนี่เขาก็ไม่รู้จะไปตื่นเต้นกับเรื่องอะไรมากนะคะ มีไม่กี่อย่างในชีวิตที่จะตื่นเต้นนะคะ แล้วพอเราเริ่มจับสำเนียงชาวเชียงใหม่ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเวลาเราจะพูดประโยคเนี้ยด้วยสำเนียงเชียงใหม่ เราต้องพูดยังไงเงี้ย เออ แต่เมื่อก่อนนี่แบบว่าเป็นที่อายมากเลยนะ ตอน ม.3 เนี่ยนะคะ เพราะว่าเพื่อนอะล้อคำพูดเรา เพราะคำพูดเราเป็นคำพูดสั้นห้วนห้าวนะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าเพื่อนชาวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะคะ ไปอยู่แถวเชียงราย พะเยา หรือลำพูน หรืออะไรพวกเนี้ย อาจจะโดนล้อมันก็ได้นะคะ เพราะว่าสำเนียงมันต่างกันมากนะคะ เพราะว่าสำเนียงมันจะไปคล้ายกับภาษาไทยกลาง แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าคนเหนือจะเรียกคนที่ หมายถึงว่าคนที่แบบอยู่จากตั้งแต่ภาคกลางลงไปจนถึงภาคใต้ เขาเรียกเป็นคนใต้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณมาจากกรุงเทพฯ แล้วคุณก็จะมาเถียงกับเขานะว่าผมเป็นคนกรุงเทพฯ นะคะ คนบ้านนอกบ้านๆ จริงๆ อะ เขาจะเรียกว่าคนใต้ คนใต้ ไม่ต้องงงว่าคุณมาจากสุราษฎร์ <laughs> คุณก็มาจากกรุงเทพฯ แต่ว่าชาวเหนือจะเรียกคนที่มาจากภาคกลางไปจนถึงทางภาคใต้ คนทางนู้นอะว่าคนใต้หมดเลย เออ เรียกเป็นคนใต้หมด คือทางใต้ เออ ทางใต้คือใต้ ใต้จากประเทศในภาคเหนือ เออ นะ ไม่ต้องงงนะคะ ไม่ต้องงง เออ นะ ก็ฝึกๆ ไปนะคะ ก็จะสังเกตว่ามันเป็นความเหมือนที่แตกต่างนะคะ ก็คือมันจะมีดีเทลเล็กๆ น้อยๆ รายละเอียดนะคะสำหรับภาษาเหนือนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็สนุกดี บางคำนี่คนเหนือด้วยกันยังงงเลยว่าอะไรวะ <laughs> เพราะว่าท้องถิ่นอะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ เออ อย่างกล้วยไต้อย่างเงี้ย กล้วยไต้นะคะ กล้วยไต้ มันคือกล้วยอ่องนะคะ ถ้าเป็นภาษาพะเยาเชียงรายเรียกว่ากล้วยอ่อง เออ แล้วถ้ามันเป็นภาษาไทยกลางมันคือกล้วย เขาเรียกว่ากล้วยอะไรวะ น่ะ อิ่มจำไม่ได้ เออ เมื่อกี้สตันไปสักแป๊บเพราะว่าจำไม่ได้นะคะ กล้วยน้ำว้า เออ กล้วยน้ำว้านะคะ บางพื้นที่เขาจะเรียกว่ากล้วยไต้นะคะ แต่ว่าถ้าบ้านอิ่มนะคะ เจียงฮายพะเยานี่จะเรียกว่ากล้วยอ่องนะคะ กล้วยอ่อง กล้วยอ่อง กล้วยอ่องเนี่ยนะคะ จะเห็นว่ามันเริ่มสนุกดีนะคะ เมื่อก่อนมันว่างไง ช่วงนี้นะคะ โควิดก็จะว่าง ว่างๆ หน่อยนะคะ เออ คิดว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่เราทำได้ง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าเราใช้ภาษาเหนืออยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมี ความรู้เรื่องภาษาเหนือมากกว่าคนอื่น เพราะเราเป็นเด็กที่ตั้งแต่เด็กแล้วไปอยู่มาหลายจังหวัดนะคะ ก็จะเปิดหูเปิดตามากกว่าเด็กคนอื่นๆนะคะ เพราะว่าใช้ชีวิตเร่ร่อนมากเลยนะคะ ตอนเป็นเด็กนะคะ เร่ร่อนแถวๆภาคเหนือตอนบนนะคะ จังหวัดแพร่กับน่านเนี่ย ด้วยความที่เขาติดกันนะคะ ภาษาเขาจะเหมือนกัน ใช้สำเนียงเหมือนกันเลยนะคะ แพร่น่านเนี่ยนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนอิ่มเรียนที่จังหวัดน่านนะคะ อิ่มจบโรงเรียนราชานุบาลน่านนะคะ แล้วอิ่มก็สอบติดสตรีศรีน่านแล้วนะคะ แต่ว่าต้องย้ายกะทันหัน เพราะว่าผู้ปกครองย้ายมาอยู่ลำพูนนะคะ อิ่มก็เลยต้องไปเรียนที่โรงเรียนมงคลวิทยานะ เรียนได้แค่ปีกว่าๆเองค่ะ ม.3 ก็ต้องมาย้ายเข้ามาที่เชียงใหม่ อยู่เชียงใหม่คริสเตียนนะคะ แล้วก็ ม.ปลายก็สอบเข้ายุพราชวิทยาลัยนะคะ จนกระทั่งสอบเข้า มช. ได้นะคะ ก็ยาวมานะคะ ส่วนใหญ่ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่แถวๆนี้นะคะ ซึ่งเชียงใหม่นี่อยู่ยาวนานสุดละ อยู่ยาวนานมากกว่าบ้านเกิดอีกนะคะ จนถือว่าเป็นเสมือนบ้านเกิดเราด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นเวลาเกิดอะไรกับสภาพอากาศหรือสภาพอะไรในเชียงใหม่เราก็จะอินนะคะ เพราะเราคือคนในพื้นที่ เราใช้ชีวิตทำมาหากินแล้วก็อยู่ที่นี่นะคะ ความน่ารักของภาษานะคะ อย่างเช่น สมัยก่อนเขาก็จะแซวนะคะ แซวคนเหนือเนาะ อย่างเช่นว่าเวลาสามล้อเนี่ย สามล้อรถถีบอะ รถถีบสามล้อนะคะ ช่วงนี้นี่ไม่ค่อยเห็น เมื่อหลายปีก่อน 4-5 ปีก่อนยังมีสามล้อถีบแถวๆประตูเชียงใหม่ ตอนนี้อิ่มไม่เห็นเลย อิ่มก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสามล้อถีบในเชียงใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ พูดถึงสามล้อถีบเนี่ยแหละค่ะ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะแซวคนเชียงใหม่นะคะว่า เวลาจะเรียกสามล้อนะคะ สามล้อนะคะ นู่น รถถีบสามล้อเปิ้นขี่ไปปุ้นละ ก่ำลังสามล้อนะคะ ก่ำลังเอิ้นเปิ้นนะคะ เอิ้นเปิ้นแล้วเปิ้นก็ว้ายปิ๊กบ่ได้ละ ว้ายปิ๊กก็คือ กลับรถนะคะ การกลับรถก็คือว้ายปิ๊กนะคะ ว้ายปิ๊กบ่ได้ละเด้อ เนี่ยนะคะ อันนั้นก็คือเป็นความหวานนะคะ ของจาวเจียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะคะ ความหวานนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจเรื่องภาษามากๆ นี่จริงๆ มันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของภาคเหนือนะคะ มันเชื่อมต่อกัน เพราะว่ารากของภาษามันบอกว่า มันประมาณว่าชนเผ่า ชนเผ่าไหนอะ ภาษามันใกล้เคียงกัน มันก็คือเป็นชนเผ่าที่เคยอยู่ใกล้เคียงกัน หรือมันคือชนเผ่าเดียวกันในอดีต แล้วมันก็มาแตกสาแหรก แตกแขนงของมันไปนะคะ นะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบการอู้กำเมืองนะเจ้า กำเมืองความเหมือนที่แตกต่างนะคะ เจ้า ก็สำหรับวันนี้จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังอิ่มมาร้องเพลงให้ฟังอีกนะคะ ค่ะ ก็จบนี้นะเจ้า ขอหื้อกู้คนสุขภาพแข็งแรงเจ้า สวัสดีเจ้า ตอนยอนตะ ตอนยอนตะ ตอนยอน ตอนยอน ตอนยอน